สวัสดีค่ะ คลิปนี้มีของสวยๆมาให้ชมนะคะ เดี๋ยวตามไปชมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงหินนะคะ เป็นโขดทรงหินนะคะ ก็จะมีรอยธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เขาขยายออกมาด้านข้างไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นทรงยาวนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเขาแทงยอดออกมาก็จะมีใบสวยงามนะคะ เพราะว่าโขดเขาเป็นสีน้ำตาลนะคะ โขดนี้เป็นโขดทรงหินนะคะ นี่นะคะ เขาขยายออกด้านข้างไม่ได้นะคะ เขาก็จะเป็นออกด้านยาวนะคะ จะเป็นโขดสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ข้างล่าง นี่นะคะ ถ้าเขาแทงยอดออกมาก็จะเป็นมีใบที่สวยงามนะคะ เพราะว่าโขดสีน้ำตาลนะคะ โขดนี้เป็นโขดทรงหินนะคะ เขาขยายออกด้านข้างไม่ได้นะคะ เขาก็จะขยายออกทางยาวนะคะ จะเป็นโขดสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ข้างล่าง อันนี้มีขั้วยาวเหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดรากนะคะ อันนี้คาดว่าถ้าเกิดแทงยอดเขาก็จะมีใบสวยงามนะคะ เพราะว่ามีขั้วนะคะ นี่นะคะ หัวสีน้ำตาลสวยงามนะคะ มีขั้วนะคะ อันนี้ทรงเต่านะคะ หัวสวยงามนะคะ มีขั้วเหมือนกันนะคะ ทรงเต่ามีขั้ว อันนี้เป็นทรงกลมนะคะ มีขั้วสวยงามนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาถ้าเกิดแทงยอดเขาก็จะมีใบที่สวยงามนะคะ มีขั้วยาวกลมสวยงามนะคะ อันนี้เป็นโขดเล็กนะคะ แต่ว่าหัวสมบูรณ์นะคะ มีเกล็ดนะคะ นี่แล้วก็มีขั้วนะคะ มีเกล็ดมีขั้วสวยงามนะคะ อันนี้ก็จะแทงใบสวยงามเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขามีเกล็ดแล้วนะคะ สวยงามนะคะ โขดนี้นะคะ ก็เป็นทรงกลมนะคะ แต่ว่ามีรอยธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีขั้วเหมือนกันนะคะ อันนี้เขาจะออก เขาจะแทงใบแล้วนะคะ เขาจะแทงหน่อแล้วนะคะ นี่ เขาก็จะมีขั้วยาวนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเขาแทงแล้วก็จะมีใบที่สวยงามนะคะ ถ้าเขาแทงใบแล้วก็จะมีใบที่สวยงามนะคะ เพราะว่าหัวเขาสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ โขดนี้ก็เป็นทรงกลมนะคะ มีขั้วเหมือนกันนะคะ เป็นหัวสีน้ำตาล ถ้าเกิดว่าเขาแทงใบนะคะ ก็จะมีใบที่สวยงามนะคะ เพราะว่าหัวเขาสีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็หัวกลมเหมือนกันนะคะ มีขั้วสวยงามนะคะ เป็นหัวสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ มีขั้วค่ะ รูปทรงสวยงามนะคะ มีรอยธรรมชาติ ถ้าเขามีขั้วนี้ก็เขาจะแทงใบได้เยอะแล้วก็เป็นออกเป็นเครือนะคะ จะมีเครือ ถ้าเขามีขั้วนี้แสดงว่าเขาต้องมีเครือนะคะ อันนี้เป็นขั้วยาวนะคะ ถ้าเขาแทงยอดออกมานี่จะต้องมีเครือนะคะ จะต้องเป็นเครือที่ยาวนะคะ แล้วก็มีใบเยอะนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ